น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเหลือง
ดีค่ะ พี่น้องมาแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้ว มาพาพี่น้องเฮามาเดินโคกเดินป่ามื้อนี้ มาสองคนกับอีแม่ เนื่องด้วยว่ามื้อนี้อีพ่อไปเฮ็ดงาน อาจารย์ใต้ได้เฝ้างัว <laughs> กับเฝ้าไก่ <laughs> โอ้ มาได้พักหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้ ย่างเข้ามาไกลเติบแล้ว คนหลายหลาย คนกับเห็ดนี่ เห็ดคือสิบ่สู้คนดอก แต่ว่ามีเห็ดอันหนึ่งสู้คนบัดนี้ เห็ดอันหนึ่งหลายหลายพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เนื่องด้วยเห็ดหน้าเหลียงนี่แหละพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดมันปูหรือว่าเห็ดเหลียง หลายคักตอนนี้ ตอนนี้สิได้เก็บเห็ดมันปูเนี่ยพี่น้อง เห็ดอันอื่นก็ได้อยู่ดอกอ่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เห็ดมันปูเหลียงคับทีบอยู่พุ้นน่ะ <laughs> ตอนนี้อีแม่ก็กำลัง <laughs> มุบมับมุบมับอยู่พี่น้อง มุบมับมุบมับหยัง อ่อนซ้อนเห็ดเหลียง อ๋อ เดี๋ยวยังมาหลายก็ดอกกระเดียแต่เห็ดเหลียงยังมาหลายก็ไม่เห็ดอันอื่นหลายจังซี่นี่ห้วย <laughs> เอ้ย ได้พี่น้องเอ้ย แว่นตาแม่ลำเภาก็เหี่ยออก พาไปเบิ่งแม่ใหญ่ พาไปเบิ่งแม่ใหญ่ตอนนี้มุบมับมุบมับมุบมับอยู่ เนื่องด้วยว่าเห็ดมันหลายเกินซะเหลือเกิน พุ้นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆ ทั้งพี่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วยาย <laughs> เป็นไงแม่
ยังอยู่ว่าแม่นเห็ดละโงกเด้
โอ้ย เวียนมาทั้งพี่ดอก เวียนมาทั้งพี่ เวียนมาทั้งพี่ เออพี่
ว่าแม่นเห็ดละโงก แต่ว่าเห็ดเหลือง
โอ้ย โอ้ย ลายตานี่จักหน่อย
พี่น้องมาเก็บ
ลายตานี่จักหน่อย ตอนนี้ในกระตาเหลือง เออ เฮ้อ เห็ดอันอื่นก็ได้แน่แล้วล่ะพี่น้อง เห็ดอันอื่นก็ได้แน่แล้ว แต่อยู่ทางใต้ แต่ตอนนี้นั่น เห็ดน่ะเหลืองของลูกแล้วพี่น้อง แม่นาดำก็ได้ แม่ลำเภาได้เห็ดตะไคร้พุ่นนี่จุ่มหนึ่งกัน เห็ดตะไคร้ เห็ดหน้างัว แต่ตอนนี้นั่น น้องรู้สึกว่าเป็นเมียๆ เมียๆ แล้วสิทำการเซาเมียกับยายนั่งเก็บเห็ดเหลืองกันบาดนี้ มาเด้อผู้ใดอยากกินเห็ดเหลืองนำ เอามา ถอยมาผัดมาเหยียบทั้งพี่พี่น้อง เปี้ย
หลายโพด
เหลืองเออเห่ออยู่ มีแต่ดอกสีใหญ่
พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเหลือง
<laughs>
ผู้ใดบ่ได้ก็มาพี้เด้อ
เอ้ย อีแม่ว่า อีแม่พูด แต่ว่าเสียงพี่น้องเฮาก็มุมมัมมุมมัมอยู่พี่น้อง มุมมัมมุมมัม ผู้ลางคนก็สวนกันไปก็นี่แหละ เห็ดอันที่คนเอาอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ใดเข้ามาก็ได้เห็ดเหลืองน่ะออกไปนำ ได้แต่เห็ดเหลือง
ปลูกไงบ่แก่ แต่ว่ามีแต่เห็ด
เออ ปลูกไงดูแล้ว มันคนมันหลายเนาะแม่ เห็ดอันอื่นมันออกอยู่ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ออกคักพี่น้อง แต่ว่าคนตอนนี้นั่น โอ้ย
คนหลายก็เห็ด
เออ เอาแม่ลำเภาทั้งถ่ายทั้งเก็บอยู่นี่แหละ พี่น้องเฮาเบิ่ง
ก็ดอกใหญ่อยู่ดอก
ใครอยู่ดอกสีเป็น
ดอก
ทรงอัน
ใหญ่ก็เห็ดปวกแค่น้อยอยู่
ทรงอันงามๆอยู่ ทรงเป็นจบเจีย ทรงเป็นเปิ้นเวินกว่าหมู่อยู่แล้วนี่
มันบ่เฒ่า
แม่น มันบ่ได้เฒ่าหรอกแม่ มันออกใหม่อยู่ มันออกใหม่ มันออกก็ออก นี่เราได้เห็ดเราลืมเสียมพุ่นน่ะ เสียม <laughs> อย่าลืมเสียม อย่าลืมเสียม เสียงพี่น้องเฮา แต่ก็เว้าดิพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็นซื่อๆดอก แต่ว่าตอนนี้คนหลายหลาย ทุกอานุภาพเลย ทุกอานุภาพ เดี๋ยวเห็นกันก็เวียนหนีซื่อๆ เดี๋ยวเห็นกันก็เวียนหนีซื่อๆ แล้วสวนกันอยู่ เออ
ดอกไง
ดอกไง ใช่ ตั้งนั้นก็ดอกไงพุ่น ไป ไปเรื่อยๆ เอา แต่บางใดคนท่านได้เอาก้อนนั่นใหญ่อยู่เนาะแม่นะ โอ้ พี่ดอกนี่ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เลี้ยง
ปานพระวะ
เออ ตั้งแต่กี้หมดลูกไปเก็บเอา
เลี้ยงปานพระ
อันแม่ใหญ่อัน แต่ตะกี้แล้วอัน เก็บเอาแล้วอัน
อีสามว่าไปผัดใส่น้ำมันหอยว่าซั่น
แม่บ่เอาขาออกติ
เอาออกก็มี บ่
เอาออกโลด เอาออกโลด เฮาบ่ต้องฟ้าวแฮง เอาขาออกโลด จั่งบ่ได้ไปเด็ดบ้านเฮา แต่ว่าคันตั้งใจมาเอาหั่น เอาไปหาเวียกให้ผู้เฒ่านั่น ยุ่มไปโลด แต่เอาตอนนี้เฮาบ่ได้ฟ้าว
มีผู้เฒ่าดอก
จั่งว่านั่นล่ะ เฮาบ่ได้ฟ้าวเด็ดขาพร้อมโลด มันจั่งบ่ได้ไปอันนี้
ไปเด็ดอีก
เฮาบ่ได้ไปเด็ดอีก เด็ดขาเลย ไปฮอดเฮาก็ทำการล้าง ผัดจั่งใด เฮาบ่ต้องผัดดอก แกงกินก็แซ่บ
แม่น
มาหาแต่ผัดดอก หมก หมกใส่ไข่อันหนึ่ง
โอ้ มันเหลืองแล้ว
เอ้า บ่แม่น มันเพิ่มความนัวตัวแม่ เออ ไข่ อันเห็ดอันนี้มันแหย่มันบ่แม่ บัดนี้เฮาเอาไข่ตอกใส่จักหน่อยให้มันเป็นอัวรั่วใส่กันตัว แม่น ลูก มาลูกเคยเฮ็ดอยู่ หมกใส่ไข่ แต่ว่าเฮาจะเอาใส่หลาย ก็ใส่ส่ำพอ
หน่วยนี่เนาะ
เอ้ย แม่น ใส่พอให้มันนัว ให้มันเป็นบ่ตัวใส่กันตั๊ว โอ้ย <laughs> โอ้ย โพดโพ บักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตง เอา พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเหลียง
ผู้ใดบ่เอาเห็ดเหลียงผู้นั้นไปตาเป้านี่
แม่น <laughs> โอ้ เอา ผู้ใดก็เอา ซั่นสิว่าตอนเฮาสวนออกไป เขาเจ้าออกไปหลายๆ ก็มีตั้งแต่เอาเห็ดเหลียงนี่ล่ะ
ออกไปก็พ้องกัน เข้ามาก็พ้อง
มันว่าวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้อง ตอนนี้
ย่างไปหม่อง
ย่างไปหม่องใหม่เรื่อยๆ คือหม่องนี้เอาส่ำนี้ หม่องนี้เอาส่ำนี้ไปจั่งซี้ <laughs> อ่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง จักหน่อยก็ไปทางใดแม่เฮา อ่ะ ไป เดิน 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 ป๊าด ย่างมาฮอดหม่องนี้ก็เหลียงเออเฮ้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวลงไปนี่มันเห็ดอีหยังซะนี่ โอ้ย เห็ดหน้าแดง เห็ดหน้าแดงคน โอ้ย <laughs> เห็ดหน้าแดงพี่น้อง เห็ดหน้าแดงน้อย อ่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ลุ้นกันไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน อ่ะ โอ้ ยายเดินไปแล้ว ยายเดินไปแล้ว หยังก็แม่ โพนหยัง โพนเห็ดตะไคร้วะติ มีบ่ <laughs> มีแต่โพน <laughs> เออ ยายว่า อันนี้คือโพนเห็ดตะไคร้ว่าซั่น เห็ดโพน โอ้ เห็ดตะไคร้มักออกนำโพนเนาะ โพนเห็ดตะไคร้ว่าซั่น แต่มีเห็ดตะไคร้บ่แม่ บ่ <laughs> มีแต่โพน เออ ไป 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 ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้นไปอีก ลุ้นไปอีก ลุ้นไป ลุ้นไป เดี๋ยว อันนี้มันเห็ดหยังซั่นนี่ พี่น้อง นี่มันเห็ดอีหยัง คือดอกงามแต่ โอ้ เห็ดหน้าขาว <laughs> เห็ดหน้าขาวน้อย จุ่มเห็ดหน้าขาวน้อยพี่น้อง จุ่มเห็ดหน้าขาวน้อย ใส่ละบ่มีหมู่มันติ ไม่มีหมู่ติ เขาเจ้าเอาหมู่ไปแล้ว เขาเจ้าเอาหมู่ไปแล้ว นำหาหมู่มันต่อไป นำหาหมู่ต่อไป ปั๊บ มาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องเขาหลายหลายในป่า <laughs> เอ้ย โอ้ พี่น้องเขามาเก็บคือกัน พี่น้องเขาก็มาเก็บหลายคือกัน พี่น้อง โอ้โห ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อม <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศการเก็บเห็ดบ้านเฮา <laughs> ได้บ่นอ ได้บ่นอ <laughs> อ่ะ ขอเบิ่งแหน่ ขอเบิ่งแหน่ โอ้ เอา ผู้ละออละออม
ได้อยู่จ้ะ
ผู้ละออละออม <laughs> พ่อตาได้เอา ขุดเอาอีหยัง โอ้ ขุดเอายา โอ้ย พ่อเรามาหา ขุดเอายาพร้อมมันพี่น้อง เอาเห็ดเหลืองบางนึงหั่นเป็นป่าอยู่ <laughs> เป็นป่าอยู่บ่อนซ้อนน่ะ อ่อนซ้อนเห็ดเหลือง <laughs> พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย มันหลาย เออ ทั้งเหยียบถิ่ม <laughs> มันหลายหลายเลย ทั้งเหยียบถิ่มพี่น้อง โอ้ย วิถีบ้านเฮาพี่น้อง วิถีบ้านเฮา ถ่ายพี่น้องเฮาผู้อยู่ไกลบ่ได้มาเก็บ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่บ้านแพงค่ะ อยู่บ้านแพง <laughs> อยู่บ้านแพง อีแม่ อยู่บ้านแพงเฮานี่ล่ะ <laughs> โอ้ย อีพ่อแล้วอยู่ปากซี <laughs> นะคะ พี่น้องเฮามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง วิถีบ้านเฮาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเขาเจ้า นั่นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เห็ดแดง
เห็ดแดง พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ล่ะมันแกงแซ่บอะ เห็ดแดงนี่ล่ะ พุ้นน่ะ
สามดอก
พุ้นน่ะ นะคะ โอ้ โอเค ผู้ใดตาดีก็ได้เนาะนี่เนาะ ไปนำกัน ขนาดไปนำกันผู้หนึ่งพ้อผู้หนึ่งบ่พ้อ เอายายพ้อจักเทื่อไปยายน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย นะ พี่น้อง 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 พี่น้องเอ้ย เห็ด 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 เห็ด
บ้านนาเฮาหากินเห็ดจังซี่ล่ะ
แม่น แม่นแท้ แต่ว่าเก็บให้นั่น เอาอันถ่ายให้พี่น้องเฮาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเบิ่ง ผู้อยู่ในกรุงในเมืองที่เพิ่นบ่ได้มาเก็บ เพิ่นจะได้อิจฉาแต่เฮา <laughs> วิถีไทบ้านบ้านเฮาได้บ่พ่อ
ได้อยู่ เห็ดเหลืองเนี่ย
โอ้ย พ่อยังได้หลายคัก
เจ้าฮอดเฮือนมันจะได้เอาเครื่องฮอนกินติ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็สิได้เฮ็ดตัวพ่อเอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็สิได้เฮ็ด <laughs> อันนี้มันยังตำนุ่นแอะแงะอยู่นี่ <laughs> มันเฒ่าแล้ว อันนี้มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้วพี่น้อง หาไปนำกัน ม่วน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  เอ้า เห็ดหยังล่ะแม่ โอ้ย แม่พ้อแล้ววะนะ <laughs> เอ้ย
เห็ดแดง
เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเนี่ย นี่ล่ะมันแกงแซ่บ ไปผสมผสานกัน หลายๆ เห็ด แม่ลำเภาบ่ได้เก็บตอนนี้ค่ะ พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศ ย่างไปนำ เอา เอา เดิน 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 ปะตู้ มาตั้งปีกะเหลียงเออเฮ้อเลย เหลียงเออเฮ้อเลย ได้บ่อีแม่ บ่ประมาณคือหมู่สิอีแม่ โอ้ เอา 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 บัดออกจากโคกพุ้นจั่งฮู้จักว่าหมานดอกอีแม่ ถ้าเที่ยเฮาไปพ้อบั้งสะเดิดเด้แม่ ไปพ้อเป็นหมู่ <laughs> บั้งสะเดิด บัดสุดท้ายหมู่บ่พ้อ มันสิเป็นเวิ้งอยู่เด้ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูเหลียงเออเฮ้ออยู่ ไปไสก็ได้พุ้นน่ะ ออนซอน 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 คัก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  อันนี้มันเห็ดหยังซั่นพี่น้อง หึ โอ้ย เขาเจ้าเตะไว้นี่ เห็ดหน้าแดง <laughs> เห็ดหน้าแดง เห็ดหน้าแดง อันนี้มันเห็ด อันนี้มันเห็ดหน้าขาว <laughs> เออ ไป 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 เดิน เดินด้วยกัน เดินด้วยกัน โอ้ย ทั้งเสียงรถพี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องเฮา ย่างมาเรื่อยๆ พี่น้อง เอ้า เอา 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 มันเห็ดอีหยังนี่ พี่น้อง พี่น้องขา เห็ดอีหยังนี่ คืองามแท้ ไหน โอ้ เห็ดกอตัวนี้ คืองามแท้ โอ้ย เห็ดกอ เห็ดกอ งามคัก งามคัก พี่น้อง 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 หาเบิ่งหมู่มันก่อน หาเบิ่งหมู่มัน หาเบิ่งหมู่มัน เอ้ย แม่ว่าผู้ถ่ายคลิปไปทางใดพะนะ กำลังพ้อเห็ดหน้าแดง กำลังพ้อเห็ดหน้าแดง แม่อยู่ทางพี้ พ้ออีกแล้วนี่ เห็ดหน้าแดง โอ้ย ตาย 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 โอ้ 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 พี่น้อง เห็ดหน้าแดง อยู่หม่องนี้มีเห็ดหน้าแดง เอาแดงกับเหลืองมาใส่กันพี่น้อง แดงกับเหลืองมาใส่กัน หาเบิ่งหมู่มัน โอ้ อย่าลายตาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ต่ายถ่ายมื้อนั้นว่ามันแล่นนำเห็ด แข่งกันแล่นนำเห็ด พ้อบ่ยาย <laughs> เห็ดหน้าแดง เห็ดหน้าแดง
นั่นได้เห็ดกอ
เออ เห็ดกอคือกัน เห็ดกอ เอ้า ได้หลายดอกเดี๋ยวพี่น้อง อย่างน้อยเดินต่อพอได้แกงอยู่ดอกว่า คิดว่า เอาไว้ส่ำนี้เท่านั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่ลำเภากำลังเข้าสู่โหมด เก็บนำพี่น้องเฮา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ เอ้า เด่นดอกงามติ ไปเบิ่งซะก่อน ก่อนสิปิดคลิปมาเบิ่งซะก่อนเถาะ มาขอเบิ่งแน่ค่ะ ขอเบิ่งแน่ พี่น้องเฮาได้เห็นนำ อุ๊ปาด ดอกมีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง อู้ เอา ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันพี่น้อง เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ฝากช่องแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินนะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ